ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ มื้อนี้ครับมีเวลามีโอกาสครับ ได้ซ่อมโทรศัพท์ครับ ซุเทื่อก็ได้ซ่อมอยู่แต่เวลาบ่หลายครับ ก็เลยว่าถือโอกาสมื้อนี้สิเอาลงช่อง YouTube นะครับ เป็นโทรศัพท์ยี่ห้อเก่าๆ ครับนี่ ยี่ห้อ i-mobile ครับ ตอนนี้ก็กำลังแกะเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังตรวจสอบ เช็คระบบครับ เช็คเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่ารออะไหล่อยู่ครับนี่ เพราะว่ารู้แล้วครับ จุดใดที่เสียหายครับ ที่รองรับซิมครับ เช็คระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นเครื่องของผู้เฒ่าครับ คนแก่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นครับ มีเวลามีโอกาสก็เลยสิเอาไปลง YouTube พร้อม คันหามีแฟนผู้ติดตามหรือว่าอยากเข้ามาเบิ่งนะครับ มีปัญหาเรื่องทางด้านโทรศัพท์ครับ สามารถสอบถามได้ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมก็สิตอบให้ทุกข้อความครับ ทุก SMS นะครับ มันเป็นจั่งใดสาเหตุ เอาละครับ บัดนี้เราใส่อะไหล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลองเช็คระบบเปิดเครื่องลองเบิ่งครับ มันใช้งานได้บ่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ใช้งานได้ดีคือเก่าครับ นี่ รับรองครับ รับประกันคุณภาพครับ เครื่องฮ้างเครื่องเสียครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ บ่ต้องถิ่มเด้อนะครับ เก็บไว้นะครับ เครื่องยังดีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ รับประกันคุณภาพ อยู่กับช่างไผ่นะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณเด้อครับเด้อ บัดนี้ ขอบคุณครับ